สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเล่น Raggae บนเปียโนหรือคีย์บอร์ดเบื้องต้นนะครับผมดนตรี Raggae เนี่ยก็เกิดขึ้นแบบจากเกาะจาเมกาเนาะหรือว่าเป็นพวกแถบแอฟริกานั่นเองเป็นแบบพวกแนวสนุกสนานหน่อยนะครับผมถ้าเป็นวงของไทยนะครับก็จะมีวงที่เล่นดนตรีแนวประเภทนี้อยู่นะครับผมก็อย่างเช่นวงทีโบนศรีราชาร็อกเกอร์หรือวงมอคค่าการ์เด้นนะครับผม Raggae นะครับก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการเดินเบสนะครับผมเราจำเป็นต้องเล่นเบสของเขาเลยนะครับผมในด้านมือซ้ายนะครับแล้วก็การสับคอร์ดในด้านมือขวานะครับผมที่ทำหน้าที่แทนการสับคอร์ดของกีตาร์เนาะเราก็จะเล่นทั้งเบสทั้งกีตาร์อยู่ในมือซ้ายและขวาของเราเลยนะครับมันจะอาจจะแยกประสาทนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละมือเลยนะครับอ่ะเรามาดูส่วนของมือซ้ายก่อนแล้วกันนะครับผมมือซ้ายก็จะเล่นแบบนี้นะครับผมสมมุติว่าเป็นคอร์ด C คอร์ดเดียวแล้วกันให้เราเล่นเป็น คอร์ดตรงๆเลยนะครับผมโดมีซอนไม่ต้องพลิกกลับหรือว่าอะไรเลยนะครับผมคอร์ด F คอร์ด G อะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องพลิกกลับเลยให้เล่นหนึ่ง สาม ห้าปกติเลยนะครับผมแต่ว่า pattern การเล่นเราจะกดทีละตัวนะครับแบบนี้ วนไป โอเคครับผมทีนี้ลองสลับกันนะครับผมเอาเป็น C กับ D ก็ได้นะครับผมมาหนึ่ง สอง สามไป ครับผม pattern ก็จะแบ่งออกเป็นสองเซตนะครับเซตแรกก็จะเป็น ครับผมเซตหลังก็จะหยุดก่อน นะครับผมจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะฮะ ครับผมมันจะเป็นสองเซตสองเซตแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมหลังจากได้แล้วนะครับลองมาเล่นคอร์ดสักชุดหนึ่งนะครับผมเอาเป็น C A minor D minor G นะครับผม สี่คอร์ดวนนะครับ C A minor D minor G นะครับผมอ่ะลองเล่นดู one two three ไป ครับผมต่อไปนะครับ วิธีการเล่นคอร์ดมือขวาเราจะเล่นจังหวะและหมดเลยนะครับผมจังหวะและหรือจังหวะแอนนั่นแหละก็จะเป็นจังหวะยกนะครับจากเดิมที่เรานับจังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ให้ใส่เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นไปครับใส่และเข้าไป สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ และสองและสามและสี่และ คอร์ดอะไรก็ได้ครับ และสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ และสองและสามและสี่และโอเคนะครับผม pattern ก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับแบบ basic ก่อนนะครับผมโอเคหลังจากเราได้สองมือแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองรวมกันเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมมันอาจจะยากนิดนึงนะครับต้องซ้อมแยกสองมือให้คล่องก่อนนะครับผมเอาเป็นคอร์ดเซตเดิมก็ได้ครับ C A minor D minor G นะครับผมมา one two three five ทีนี้พอเราเล่น basic Raggae ได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับแนวต่างๆได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเพลงปกติสักเพลงหนึ่งนะครับผมแล้วก็นำมาทำเป็นเวอร์ชัน Raggae นะครับผมให้มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับจังหวะเจ็ดสิบห้านะครับผมเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างเอาเพลงง่ายเกินไปของหินเหล็กไฟนะครับผมมาลองทำเป็น Raggae ดูนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนเล่นดนตรี Raggae เบื้องต้นนะครับผมก็ลองนำไปปรับประยุกต์ใช้ดูได้นะครับเวลาทำเพลงหรือว่าจะเรียบเรียงดนตรีให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับก็นำแบบฝึกหัดตรงนี้ไปใช้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ